สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันหลายคลิปเลยหลายวันเลยใช่ไหมคะ โอเค วันนี้น้องจะมานำเสนอหิน ตระกูลไหมนะคะ ทั้งห้าสีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชดเชยตัวนี้ก่อนสำหรับไหมเงินเนาะ เพราะว่าครั้งก่อนน้องไม่ได้ ไม่ได้โชว์ให้เนาะ ตัวนี้จะไซส์สิบมิลนะคะ เกือบจะออก สิบเอ็ด มิลด้วยซ้ำไปนะคะ ตัวนี้น้องลดราคาพิเศษให้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับไหมเงินก็คือร่ำรวยเงินทองจะเน้นไปเรื่องของการงานการเงินทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเกรดใสเลยนะคะ สวย เดี๋ยวโชว์นานๆหน่อย <laughs> เพราะว่าครั้งก่อนไม่ได้โชว์เนาะ โอเค หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ไหมทอง น้องไม่ต้องบอกความหมายแล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องแบบการเงินการงานทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากมียอดขายปังๆก็ต้องเป็นตระกูลไหมเนาะ เรื่องการงานการเงิน แต่ว่าเลือกเอาว่าชอบสีไหน ดูตามวันเกิดก็ได้ อย่างวันจันทร์ก็ควรจะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ตัวนี้เอ่อไซส์สิบมิลนะคะ ไหมทอง เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีทุกชิ้นนะคะ เก็บปลายทางก็ได้ค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มเนาะ ตัวนี้จะเป็นไหมหน้า ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ไซส์สิบมิล สวย สวย ตัวนี้ก็ถือว่าสวย โอเค ส่วนไหมดำน้องมีสองสีเนาะ เหมือนเดิมเนาะ มีแบบใสกับแบบขุ่นนะคะ อันนี้ห้าร้อยนะคะ อันนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะ แก้วขนเหล็กค่ะ หรือไหมดำ แล้วแต่ความชอบเลย ไซส์สิบมิลนะคะ แล้วก็ไหมเขียว อ่า ไหมเขียวเกรดนี้มันจะแบบไหมไม่ได้เยอะมากมาย แล้วก็เป็นแบบไหมขุ่นก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาท อันเนี้ยเขาจะเกรดเดียวกันค่ะ ก็ราคาก็จะตามความสวย บางคนชอบมีคำถามมาถามว่าทำไมราคามันต่างกันเยอะจังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามความสวยแล้วก็ตามเกรดไหมเลยค่ะ ถ้ายิ่งใสๆอย่างเงี้ยก็จะราคาจะสูงกว่า หรือใครจะรับเป็นไหมห้าสีก็ได้นะคะ เส้นนี้ขนาด เก้าจุดแปดถึงสิบ มิลนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ สินค้าทุกชิ้นน้องส่งให้ฟรีนะคะ สามารถวัดรอบแขนมาได้ เดี๋ยวการสั่งซื้อเดี๋ยวดูใต้โพสต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะลง ไลน์แอดให้นะคะ ชอบชิ้นไหนก็ลองสอบถามมานะคะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวยรวยเฮงปังทุกคนนะคะ